สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสนมื้อนี้สิมาเฮ็ดหมกไก่ใส่หัวปลีนะคะพี่น้อง อันหัวปลีเฮาก็ไปหาบ่มีเมื่อวานนี้ไปตลาดนัดก็บ่มีนะคะ เลยไปได้อยู่ร้านจีนพี่น้องนี่นะแต่ อัน หัวปลีของไอ้ ในกระป๋อง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะก็สิตำเครื่องแล้วก็สิมี หอมแดงนะคะแล้วก็มีตะไคร้ หอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่เนาะค่ะเราก็จะใช้เป็นเนื้อไก่ช่วงสะโพกนะคะ ก็สิมาสับให้มุนๆเลาะกระดูกให้มันเรียบร้อยเพราะว่า คันเราใส่ไก่เหนียวนี่มันก็สิยำบ่ มันก็สิบ่แซ่บนะมันแซ่บอยู่เดะล่ะแต่ว่ามันน่ะเหนียวมากอะมันจะไม่เข้ากับหัวปลี พี่น้องคนเมืองนอกเด้มา สิกินแต่ละเทื่อต้องได้กินแนวเป็นกระป๋องเพราะว่าอันสดๆมันบ่มีเนาะค่ะพี่น้องเอาติดตามเบิ่งค่ะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเช้านี้ก็คือนึ่งข้าวแล้วนะคะ ครัวนี้ครัวอยู่ที่ทำงานแต่ปกตินี่สิมีแม่ครัวสองคนเด้สิมีน้องก้อยกับมีคุณแม่นวลเนาะค่ะ วันนี้รับหน้าที่หมกไก่ใส่หัวปลี หัวปลีกระป๋องครั้งแรกพร้อมเลยค่ะพี่น้อง ครั้งแรกด้วยนะว่ามันจะออกมาเป็นแนวใด <laughs> รอติดตามเบิ่งค่ะ โอ้มันเป็นแนวนี้เด้เนาะพี่น้อง นี่นะหัวปลีนะคะ หัวปลีกล้วยเอามาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิมาทำการแบบว่า ล้างน้ำล้างแล้วก็จะเอามาสับ สับให้มันมุนๆแล้วก็จะเอามาตำใส่กับไก่ นะคะ นี่นะพี่น้องโอ้ยแต่มันเจ้าดองอีหยังมาให้ข่อยกิน ดองอีหยังมาขายเนาะ อ่ะก็ยังดีครับพี่น้อง <laughs> ว่าได้หายขึ้นฮอดบ้าน อยากกินของสดๆจังบินไปกินอยู่บ้านเฮา โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง แสบหู แสบตาพี่น้องโอ้ยไห้อยู่ผู้เดียว หั่นหอมแดงค่ะ ทำไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย เฮ็ดไปนำไห้ไปนำ อันนี้คือตำเครื่องมันเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้แล้วก็สับไก่เรียบร้อย อันนี้หัวปลีที่เราเอามานะ หัวปลีอยู่ข้างล่างเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวก็สิมาปรุง ใส่แป้งนัวแน่ แล้วก็ใส่ไอ้น้ำปลาร้านะคะ มันสิแซ่บคือน้ำปลาร้านะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ไห้ไปนำพี่น้อง น้ำตาหยอกน้ำตาไหล ใส่หอมแดง หอมบัวนี่แหละเองค่ะพี่น้อง นี่นะ แกะขึ้นมาพี่น้องเอ้ย แสบหูแสบตา นี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนแรก อันนี้ยังบ่ทันได้เข้าเครื่องมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วก็นวดนวด ไก่นี่ก็คือเป็นเอาเนื้อสะโพกมันนะคะ ที่ว่าไม่มันมากเนาะ นี่ค่ะ ก็สินวดให้มันเข้ากัน โอ้ย พี่น้องแสบตา เฮ็ดไปนำไห้ไปนำ อันหอมแดงแสบตาแฮง <laughs> เป็นอาหารที่อร่อยนะ แต่ว่าแสบตา สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่หมี่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็อันที่มุนๆ นี่คือ อันนี้นะคะพี่น้อง อันที่มุนๆ นี่ เป็นไอ้ใบแมงลักนะคะ ผักอีตู่ ผักคุณตู่นั่นเอง เพราะว่าเฮาเฮ็ดมุนๆ ไว้นี่ เพราะว่าใส่ในตู้แข็งเนาะ ชีวิตต่างแดน พี่น้องก็สิเอามานวดให้มันเข้ากันกับข้าวพริกข้าวเกลือนะคะพี่น้อง เป็นตาบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาบ่เผ็ด เบิ่งสีสันหน้า ใบมะกรูดก็มีนะคะ นี่นะ สองกระป๋องก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง แนวเพิ่นอัดมาเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้คือนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาคือว่าปกตินี่ใส่ครกตำเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มีแต่สิเอาใส่ บ่มีใบตองคือเมืองไทยเนาะค่ะ เราต้องใส่กระดาษฟอยล์นะคะ กระดาษฟอยล์มาห่อแล้วก็นึ่ง นี่เด้อ หมกไก่เด้อ ใส่หัวปลี หมกไก่ใส่หัวปลีนะคะ หอมพี่น้อง เพราะว่าเราใส่ใบแมงลักเนาะคะ ก็เลยหอมเนี่ย ตรงนี้ตู้แข็งอยู่ แต่ว่าเนี่ยมันยังไม่ละลายดีเท่าไหร่ ลองไปทำดูนะคะ พี่น้องอยู่ต่างแดน หรือพี่น้องเมืองไทย มีหัวปีก็ไปเด็ดมา เอามาตำ หมกไก่ใส่หัวปี คุณยายก็มักเด้นี่ เมื่อกี้นี่คุยกับคุณยายอยู่ เนี่ยสิเฮ็ดสู่เลากินอยู่ พี่น้องกระดาษฟอยล์เบิด ก็ได้ อันนี้นะคะ สาม แล้วก็กำลังสิห่อ ลองเอากระดาษนี่ห่อเบิ่งพี่น้อง <laughs> จักสิเป็นจั่งใด คอยติดตามเบิ่งเด้อ สิเป็นจั่งใดเนาะ ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เป็นแนวนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นกระดาษที่ว่า อันเพิ่นเอามาเฮ็ดอยู่ในเตาอบนั่นนะพี่น้อง ก็เลยลองเอามาเฮ็ดเป็นแบบว่าหมกไก่ ลองเอามานึ่งเบิ่งสิเป็นจั่งใด โอ้ย เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเนาะ มันก็บ่มีวัตถุดิบ มันก็บ่คืออยู่เมืองไทยเนาะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็บ่ได้เรียบง่าย เราก็ต้องมาดัดแปลงเอาค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ หมกไก่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายังบ่ทันสุกเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิประหมกประมาณนี้นะคะ เอา คลิปหมกไก่ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า รอดูตอนที่มันสุกแล้ว ว่าสิแซ่บสิหอมส่ำใดเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ